เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม The Forest นะครับ หรือว่าป่าดงพงไพรนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามล่าชิ้นส่วนของปืนกันครับ ตอนนี้ก็จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วแผนที่นะครับ ประมาณ 8 ชิ้นนะครับผม เริ่มจากชิ้นแรกก่อนเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็จะมีระเบิดนะครับ ทั้งหมด 8 ลูก จะใช้เป็นไดนาไมต์หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เราคราฟเองก็ได้เช่นกันนะครับ จุดแรกก็จะอยู่หลังต้นไม้ต้นนี้เลย สังเกตง่ายๆก็จากทางบ้านของผมนี่ครับ มองมาทางซ้ายเราจะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่แบบมากๆเลย จุดนี้เป็นจุดที่สังเกตได้ง่ายที่สุด อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวต้องหาก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับ เราจะสังเกตง่ายๆก็คือมันจะเป็นแบบก้อนดินนี่ครับ นูนขึ้นมานิดนึง จากจุดตรงนี้ก็ให้เราใส่นะครับ ระเบิดไว้ที่ช่องใช้ก่อน โอเค แล้วก็เดินมานะครับ กด C ลงไป แล้วก็ถอยหลังออกมาเลยครับผม ถอยมาก่อน นี่ไงหินกระจุยกระจายไป มีอะไรบ้างอยู่ในรู รู้สึกจะมีเชือกนะครับ แล้วก็ลูกกระสุนปืน แต่ว่าตอนนี้เชือกผมไม่สามารถเก็บได้แล้ว โอเคครับ ตอนนี้ชิ้นส่วนแรกนะครับ เราได้มาแล้ว จุดต่อไปก็จะอยู่ในเกาะนะครับ ทางด้านนู้นที่เราเคยไปแบบล่องทะเลมานะครับ หาไม่ยาก เราจะกระโดดลงไปตรงนี้เลยได้หรือเปล่า <laughs> น่าจะอันตรายเกินไปครับ เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะนะครับ ทางฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าครับผม เอาเลยครับ ตอนนี้เจอปัญหาแล้วครับผม ระหว่างทางที่ผมว่ายน้ำมาเอาชิ้นส่วนของปืนเจอฉลาม โอ้โห โดนกัดไปทีนึง จะรอดหรือเปล่าเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ผมเจอฉลามเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องขึ้นฝั่งตรงนี้ก่อน โอ้โห รอดตายมาได้หวุดหวิด ไม่ทันได้กดอัดนะครับ แต่เห็นตัวมันแวบๆเนี่ย อยากจะลงไปฆ่ามันเหมือนกัน ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่มีนะครับ ชิ้นส่วนปืนชิ้นที่2เลยครับ โอเค ทีนี้ก็เตรียมระเบิดให้พร้อมเลยครับผม กด C เหมือนเดิม แล้วก็ถอยออกมา ยืนรองห่าง บุ้มเข้าไป โอ้โห หินเกือบโดนหน้าเลยเมื่อกี้ รอดมาได้แบบบุดหวิด เก็บมาเรียบร้อยครับ ชิ้นที่2 เอาละครับ ทีนี้ก็ไปตามหาชิ้นที่3กันต่อเลยครับ จากบ้านของผมตรงนี้นะครับ ให้เราเดินขึ้นมาทางด้านบนนะครับ มันจะเจอแม่น้ำอยู่1จุดนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเลย ถ้าจะให้ดีก็เปิดแผนที่ด้วยก็ได้ครับ ถ้าเราสังเกตในแผนที่มันจะมีแบบลักษณะคล้ายๆกับแอ่งน้ำอยู่นะครับ ตรงนี้เลยครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่3เลยครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจุดตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่มีเป็ดว่ายน้ำอยู่ หรือว่าจุดที่เราออกจากถ้ำนั่นเอง พิกัดของมันก็จะอยู่ทางด้านบนนี่ครับ ให้เราวิ่งเลาะมาทางด้านนี้เลย หรือใครจะเลาะทางฝั่งนู้นก็ได้เช่นกันนะครับผม วิ่งขึ้นไปก่อน คนที่มาถึงจุดตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องอาหารเพราะมันจะมีเบอร์รี่ที่สามารถกินแล้วก็เพิ่มค่าหิวได้ครับสบายๆเลย ให้เราวิ่งหาเสานะครับน่าจะเป็นเสาอันนั้นแหละที่ปักอยู่ในน้ำนะครับตอนนี้จะมี2เสานะครับผม ให้เรามองไปแล้วก็หันหลังกลับมาครับ เราจะสังเกตเห็นก้อนหินเดี๋ยววิ่งหาก้อนหินก่อนโอเคนี่ไงครับก้อนหินก้อนนี้ แล้วก็จุดตรงนี้ครับจะเป็นจุดระเบิดครับผม เตรียมระเบิดขึ้นมาเลย แล้วก็กด C แล้วก็วิ่งออกมา รอแป๊บหนึ่ง บุ้งเข้าไป เป็นไงกระจุยกระจาย ต้นไม้ยังหักเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับเราได้ชิ้นส่วนที่3มาแล้ว ทีนี้ก็มุ่งหน้านะครับสู่ชิ้นส่วนที่4ต่อเลยเอาเลยครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่4แล้วนะครับเราจะสังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีกระท่อมคนป่านะครับอยู่ทางด้านหน้าแล้วก็ขวามือนี้จะเป็นเมืองหิมะนะครับผม จุดที่เราจะต้องระเบิดมันจะซ่อนอยู่หลังหิน โอเคตรงนี้เลยครับผม ทีนี้ก็เตรียมระเบิดให้พร้อมนะครับ จากจุดตรงนี้ไปมันก็จะอยู่ติดๆกันแล้ว วางไปวางไป โอเคแล้วก็ถอยออกมา บุ้มเรียบร้อยโอ้โหเมื่อกี้หินมาโดนหน้าด้วยแต่ไม่เป็นอะไรครับ เก็บชิ้นส่วนมาให้พร้อม ตรงนี้สามารถลงน้ำได้ด้วยนะครับขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยโอเคโชคดีขึ้นได้อยู่ ทีนี้ก็ไปจุดถัดไปกันต่อเลยครับ อยู่ใกล้ๆกันพอดีเฮ้ยอะไร อะไรกระเด็นลงมาเนี่ย ไอ้กรงรังไอ้นี้มันปลิวมาจากตรงไหนไม่รู้ครับ ถ้าเราตีนี่เราจะได้เป็นพวกเศษไม้หรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องเตรียมขวานไว้ก่อนนะครับ เผื่อระหว่างทางมันอาจจะมีคนป่าก็ได้ไม่แน่ไม่นอน ให้เราวิ่งไปเรื่อยๆเลยครับมันจะมีทางเดินขึ้นมาอยู่ครับผม ระหว่างทางก็มีพวกแบบลูกเทนนิสบ้างพวกขวดเหล้าบ้างนะครับ ใครยังไม่มีก็สามารถหาเก็บกันได้ วิ่งต่อไป ผมยังไม่เจอคนป่าเลยครับวันนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนหมดนะ เริ่มจะคิดถึงมันกันแล้ว ทางขึ้นอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องหาทางขึ้นนะครับตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่มั้งเนี่ย ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับแต่คิดว่าน่าจะใช่โอเค เดินขึ้นตรงนี้เลยก็ได้ครับผม แล้วก็วิ่งเลาะมาทางนี้เรื่อยๆ ต้องขึ้นชั้นบนอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ยังจำไม่ค่อยได้นะครับน่าจะใช่มั้ง เอาเป็นว่าเราเดินขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมก็ลืมๆเหมือนกันครับผม จากจุดตรงนี้ก็มาทางด้านนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็หอบนิดนึง ยังวิ่งไม่ได้โอเคผมเริ่มเห็นแล้วครับ หลุมตรงนี้ใช่หรือไม่โอเคเรียบร้อยครับหาไม่ยากเท่าไหร่จริงๆผมก็ไม่ค่อยชำนาญทางนะครับแต่ก็ ยังสามารถมาได้ทีนี้ก็ยัดระเบิดเข้าไปเลยครับ ถอยออกมาก่อนบุ้มกระตุยหินโอ้โหสะใจว่ะ นี่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาแบบพวกระเบิดยัดใส่คนป่าได้นี่เป็นอะไรที่มันนะครับกด C แล้วก็ยัดเลยยัดใส่ปากมันไปเลยอะไรประมาณเนี้ย น่าจะสะใจน่าดูเอาเลยครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่6แล้วนะครับจุดตรงนี้ก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ให้เราวิ่งเลาะนะครับตามทางแม่น้ำขึ้นมามันก็จะเจอแอ่งน้ำใหญ่ๆนะครับตรงนี้เลย เป็นเมืองหิมะนะครับผม จากจุดตรงนี้ก็ให้เราเดินมาทางด้านขวานะครับ สังเกตเราจะเห็นแบบไม้กางเขนอยู่ทางด้านนี้ โอเคตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับจุดที่เราจะต้องระเบิดก็จะเป็นตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีรูปถ่ายนะครับที่เป็นรูปของเรือยอชต์มั้งกับเทปที่ผมไม่สามารถเก็บได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตกใจหมด กำลังพูดกำลังเพลิน ปาทำไมเนี่ยฮะ โอ้ยมึงอ่านมาก ปากับเมียเหรอนี่ซัดไป ล้มไปคู่เลยครับสับไข่ต่อไอตัวนั้นรีบหนีเลยโอ้โหกลัวดิ ตกใจหมดเลยครับยอมรับเลยว่าตกใจ เดี๋ยวก่อน เราต้องใส่ระเบิดกันแล้ว อย่าไปมัวตกใจอยู่ตอนนี้ไดนาไมต์รู้สึกว่าจะหมดนะครับเดี๋ยวเราใช้เป็นระเบิดธรรมดาก็ได้ โอเคแปะลงไปเลยครับแล้วก็ถอยออกมา ถอยออกมาก่อนบุ้งเข้าไป ต้นไม้ยังกระจุยนะครับทำไมระเบิดนี้รู้สึกว่าจะแรงกว่าระเบิดที่เราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีผู้หญิงนี่ขึ้นมาครับผม ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อนใช้อะไรดีเนี่ยเอาแท่นไม้ดูดิ ลองเจอแบบของใหญ่ๆเป็นท่อนยาวๆดูไหมอีหนูฮะหนีเลยครับกลัว โอ้ เก็บชิ้นส่วนมาสงสัยมันไม่กล้าแล้วแหละมันกลัวของใหญ่ของยาวนี่ครับ โอเคทีนี้ก็มุ่งหน้าสู่จุดถัดไปกันเลยดีกว่ามั้ง ไปไหนแล้วเนี่ยไปแล้วมั้งครับผม เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้ไอซีดีเถื่อน มานี่มานี่ เจ้าไม้ฟาดหัวกระบาลให้ไม่รู้เหมือนกันว่าวิ่งหนีหายไปไหนเลยครับโอเคทีนี้ก็ไปจุดถัดไปกันเลยครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่7แล้วนะครับมันจะเป็นแม่น้ำนะครับแล้วก็มีบ้านของคนป่านะครับอยู่ประมาณสัก 3-4 หลังนั่นเองให้เราดูในแผนที่มันจะมีบอกนะครับเป็นแม่น้ำกับบ้านจากจุดตรงนี้ก็ให้เราหานะครับพิกัดของปืนกันเลย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน โอเคครับตอนนี้ผมเจอแล้วครับ หาไม่ยากเท่าไหร่ นี่ขนาดเป็นตอนคืนนี้ก็สามารถมองเห็นได้ไม่ยากนะครับทีนี้ก็ยัดระเบิดเข้าไปเลยแล้วก็ถอยออกมา บุ้มเข้าไปเรียบร้อยครับ ไปเก็บชิ้นส่วนปืนกัน เก็บมาให้หมดเลยมีลูกกระสุนนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนปืน ทีนี้ก็ไปจุดถัดไปกันเลยครับผม จากจุดตรงนี้ก็ให้เราเดินลงใต้ก่อนเลยนะครับ เดินลงใต้ลงไปเรื่อยๆ พยายามใช้คู่กับเข็มทิศแล้วก็แผนที่นะครับจะง่ายกว่า ลงไปลงไป แล้วก็เลี้ยวเลาะมาทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ รอบนี้เราจะไปทางทิศตะวันออกนะครับผมเฉียงใต้เลย วิ่งกันไปเรื่อยๆผมคิดว่าไม่น่าจะไกลกันเท่าไหร่หรอก ถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะ เดี๋ยวต้องหาอะไรกินไปด้วยครับ ระหว่างทางก็มีเบอร์รี่ให้เรากินนะครับผมไม่ต้องห่วง อิ่มหนำสำราญแน่นอน กินไปโอเค พอเราเดินมาตามที่ผมบอกนะครับ มันจะมีภูเขาใหญ่ตรงนี้นะครับอยู่หนึ่งลูก ให้เราเดินขึ้นเขาตรงนี้ไปเลยครับ จะขึ้นด้านซ้ายหรือว่าขึ้นด้านขวาก็ได้นะครับ แต่ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะที่เราไม่เจอคนป่า ทำไปทำมาผมว่าระเบิดเรานี่ใช้ส่องแสงสว่างได้ <laughs> โอเคเลยไม่ต้องใช้ไฟฉายนี่ผมมองเห็นชัดเลยนะครับ จากตรงนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆเลยครับผม ถ้าใจดีก็วิ่งเลาะนะครับบริเวณหน้าผาตรงนี้ไปก็ได้ หลังจากที่เราวิ่งเลาะมาสักระยะหนึ่งนะครับเราจะเจอทางลงตรงนี้นะครับผม เราจะเห็นเป็นเกาะเล็กๆอยู่ทางด้านล่างให้เราวิ่งไต่หินตรงนี้ขึ้นมาเลยครับ ไต่ขึ้นมาเลย หรือจะวิ่งอ้อมทางด้านนู้นก็ได้ครับเหมือนกันมาทางไหนก็ได้ โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้เลยครับนี่เลยเราจะเจอชิ้นส่วนสุดท้ายครับอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ยัดระเบิดลงไปเลย เดี๋ยวเราจะได้คราฟปืนกันแล้วบุ้มเข้าไปโอเค เก็บชิ้นส่วนปืนมามีหัวกะโหลกใครด้วยเนี่ยโอ้โห ในหลุมมีหัวกะโหลกด้วยครับชิ้นส่วนสุดท้ายเอาละครับหลังจากที่เราได้ชิ้นส่วนปืนครบแล้วนะครับทีนี้เราก็มาคราฟกันเลยดีกว่า จัดไปเลยครับ บางอย่างนี่ก็ชิ้นส่วนเล็กเหลือเกินนะครับอันนี้ตอนแรกนี่ผมมองไม่เห็นเลยนะครับผมมาติดอยู่กับไฟฉายผมก็นึกว่าเงี้ยงอะไร โอเคเรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้านปืนเราโอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะกระบอกใหญ่ กระบอกนิดเดียวเองนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ต้องหาคนป่าก่อน เราจะมาลองปืนกันนะครับ คนป่าไม่มีเลยไปไหนกันหมดเนี่ย เดี๋ยววิ่งหาแป๊บ อันนี้อะไรเนี่ยตัวเฮ่ตัวเฮ่ไม่เอานะครับ เปลืองลูกกระสุน เพราะว่าตัวเฮ่นี่ไงมันก็นัดเดียวอยู่แล้วไง อาวุธอะไรก็ตามนี่ครับตีมันนัดเดียวตายเฮ้ยเจอแล้วครับผม วิ่งอยู่ประมาณอุ้ยหลายตัวเลยเนี่ย ดูแล้วน่าจะเป็นกอลัมน์ด้วยครับโอเค ลูกปืนของเราตอนนี้มีทั้งหมดโอ้โหดูด้านนู้นครับผม โคตรเยอะ ประมาณ10ตัวได้มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาโคตรไว อะไรจะไวขนาดนี้ จะเอาเหรอจะเอาเหรอ ยิงไปที่โดนหรือเปล่าโดนครับร่วงครับผม เข้ามาเข้ามามีการแบบตำให้แบบดินปืนนะครับเข้าที่ จัดไปตัวที่2ตายอุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หลบก่อนหลบก่อน อะไรอะไรฮะไม่มีการคลิกขวาเล็งนะครับต้องเล็งเอาเองจัดไปเฮ้ยเหมือนจะโดนแต่ไม่โดนอะไรวะเนี่ย ค่อนข้างจะยิงยากนิดนึงนะครับผมหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ระยะประชิดไปเลยตาย ลูกกระสุนเราหมดหรือยังเนี่ย ส่วนมากก็จะตัวละทีมั้งเนี่ย น่าจะตัวละทีครับผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรฮะนัดเดียวอยู่ ตาย ตายสนิทหรือเปล่าเนี่ยน่าจะสนิทแล้วครับ โอเค น่าจะตัวละนัดนะครับสำหรับไอ้พวกคนป่าธรรมดาทั่วไปครับ แต่ระดับบอสนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้ๆตอนนี้ก็คือว่าลูกกระสุนปืนนี่มันหายากเหลือเกินนะครับ จุดที่เราระเบิดไปแล้วก็ไปดูใหม่มันก็ไม่มีลูกกระสุนนะครับ อาจจะต้องลงถ้ำอย่างเดียว ด้านบนตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณ 4-5 ตัวนะครับ เดี๋ยวต้องจัดให้หมด จริงๆมันอยู่เยอะๆแบบนี้น่าจะเจอระเบิดนะเนี่ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยจัดไปก่อนอุ้ยไม่ตายด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยอุ้ยอึดอึดอึดใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยยิงพลาด ถ้าพลาดนี่แบบคิดหนักเลยครับขอตามลูกกระสุนปืนก่อน ใจเย็นใจเย็น จัดไปต้องระยะประชิดแบบนี้ถึงจะตาย อุ้ยโอ้โห โหดเหลือเกินโหดเหลือเกินอุ้ยไม่ตายด้วย รู้สึกว่าไอ้ตัวที่ไม่ใช่กอลัมน์นี่ทีเดียวไม่ตายนี่ครับหลบก่อนหลบก่อน เข้ามาเข้ามาล่วงไปยิงตัวหน้าไปโดนตัวหลังตัวหลังฟุบเลยเป็นไงฮะเจ๋งไหมเพื่อนกลัวเลยวิ่งหนีไปเลยครับ พอเพื่อนตายรีบหนีกันใหญ่ รอบนี้ไม่ปานีนะครับเล่นระเบิดไฟบ้างดีกว่ามั้ง ไม่ค่อยได้เล่นเลย วิ่งตามมันไปก่อน มันคงยังไปไหนไม่ไกล อยู่ไหนอยู่ไหนด้านล่างนะครับหนึ่งตัวครับผม เมื่อกี้วิ่งมาประมาณ 3-4 ตัวเนี่ยทำไมเหลือตัวเดียว เพื่อนไปไหนฮะ เพื่อนไปไหนบอกพี่มาอะไรอะไรอะไรระยะประชิดกันไป ตายไหมตายไหม น่าจะตายนะครับเดี๋ยวถ้าไม่ตายนี่ซ้ำเลยระเบิดมีเยอะ รอซ้ำอยู่รอซ้ำอยู่ ไม่ตายซ้ำไปแต่ไม่โดนโอ้โหไม่โดนว่ะเดี๋ยวเอาก้อนหินทุบหัวดีกว่ามั้งอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ชกไปมา ชกไปแล้วก็ทุบหัวซ้ำรอบนี้ตายชัวร์ครับคอหักเลยครับผม ด้านนู้นมาอีกหนึ่งตัวโอเค เดี๋ยวเจอกันได้ เอาหินนะครับใส่ผ้าแล้วก็จุดไฟดีกว่ามั้ง เฮ้ยไม่ได้เหรอเดี๋ยวก่อน โอ้โหเสียดายที่ไม่ได้ ว่าจะทำเป็นหินแบบลูกไฟสักหน่อยทีนี้ก็เดี๋ยวมาเล่นปืนกันต่อเลยครับด้านหน้ามีหนึ่งตัวนะครับผม ยังไม่หมดครับไอตัวนี้อาจจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ลองยิงกระบาลดูที่ตายหรือเปล่า ผมเล็งหัวนะครับแต่ไม่รู้ว่าโดนหัวหรือเปล่า ทีเดียวร่วงเลยโอเคครับตอนนี้คนป่าชุดเมื่อกี้ก็ไปหมดแล้วนะครับผมสถานการณ์เคลียร์ ถ้าถามว่าอยู่ในเกณฑ์เล่นมันไหมก็ถือว่ามันใช้ได้นะครับแต่ลูกกระสุนนี่เป็นอะไรที่หายากสุดๆอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่กับการใช้ปืน ให้เราใช้เวลายามฉุกเฉินอะไรประมาณนั้นแหละมั้งโอเคครับงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ